มา จะไม่คุกกระจก ผมไม่ติดเลยนะ มามีอันนี้ด้วย
เสื้อใคร
เสียใจ
ไหนโชว์ให้เขาดูสิเสื้อแทนใจเป็นแบบไหน อ๋อนี่เสื้อแทนใจเหรอ เซ็กซี่เลย
ใครอยากชอบมั่ง
ใครเลยนะ
กดไลค์มั่งนะ
กดไลค์มั่งเหรอ
กดแชร์ด้วย
กดอะไรนะ
กดแชร์ด้วย กดติดตามด้วย
กดติดตามด้วยโอ้ยแทนใจ <laughs> เอาตากผ้าตากผ้า
ใครอยากได้ ต้องแจก แจกฟรี ไม่ต้องจ่ายเงิน
ไม่ต้องจ่ายเงิน พูดให้มันชัดๆสิ
แจกฟรีด้วย
แจกฟรีด้วย พูดดิ
แจกฟรี
ด้วย
คือ นี่ ตักกันได้
ฮะ
กันได้ ตักกันได้ ใครอยากชอบอันนี้มั่ง เนี่ย
เธอจะขายเสื้อเหรอ
ใช่ ใครอยากแยกกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามด้วย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอาจารย์ <laughs> จะหล่นไหมจะหล่นไหม อ๋อไม่หล่นแฮะ อย่าไปนั่งสิ พื้นไม่ได้ถู
มันเก่งอ่ะใครอยากได้ดูสาวมาอยู่อย่าไปเตะ เดี๋ยวไปเตะดูสาวมั่ง
อืม
ใครเราขึ้น พี่เปงเหรอ เออ มันขายดี ใช่ป่ะอันนี้มันขายดี ขายดีมาก แต่ว่า อันนี้นะ เดี๋ยวนี่ก่อน มันติดไม่ได้ นี่ เดี๋ยวรถแข่งให้ดู อันนี้ชื่อว่าพักครับ
เจอใครนะ
ชื่อป๊าป๊าครับ นี่ ชอบขับยา อย่าบอกขับยาแบบนี้ ใครอยากได้เชื่อป๊าป๊าว่าใครหมูป๊าพึ่ง เอ้ย นี่ใส่ได้กันเลยครับดูสิครับสวยไหมครับ
มา
นี่
มาเอาขึ้นบนให้
มาม่ามีอะไรปะ
อันเล็กเหรอ
เอาตัวใหญ่กว่า
อืม
ใครอยากได้กดอะไรนะกดไลค์กดแชร์ด้วย
คัน กดแล้วนะ
กดอันนี้ด้วยนะ
กดอันนี้ด้วย
อันนี้สวยดี กดติดตาม
กดติดตาม
กดไลค์ด้วย
กดไลค์ด้วย
กดแชร์ด้วย
ฮะ
กดแชร์ด้วย อาปาชีด้วยนะ ใครใครได้ ไม่ใช่เอฟมั่ง ใครอยากได้อันนี้มั่ง ลุกลักขึ้น เว้ย ที่พี่ใช้บีเหรอ เดี๋ยวไปเจ็บฟรีไหม เอาไว้ไข่ มาม่าตัวเล็กๆก็ โอเค ใครอยากได้เสื้ออันนี้มั่ง เนี่ยเสื้อนี้
เสื้อหรือกางเกง
อีกเก่ง อีกเก่ง นะ ใครอยากกดเลย รถไฟด้วยนะ ปัง กด เดี๋ยวจะกระโดดทีเลยนะใช่ปะ
มาตักตรงนี้สิ ตักทำไมตรงนั้น อย่านั่ง
มาม่าขอมาอยู่ไหนอ่ะ
หมดแล้วอ่ะอันนี้อ่ะ
ใส่แน่ๆเลยนะ ใช่ปะ
อืม เอานี้เข้านิดนึง อืม
ด้วยใครอยากได้อันนี้บ้างรถคนครึ่ง พี่มีเหรอ
<laughs>
เค ได้
คุยคนเดียว คุยคนเดียว อ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายแค่นี้นะบ๊ายบาย ไว้ใส่ด้วย
ฮะ
ไว้ใส่ด้วย ใส่ ก็กดเลยใส่กางเกงอ่ะ
กางเกงใคร
เกงอ่ะ ใครอยากแยกกางเกงดูใส่ รักคุณ น้องเหรอ น้องดูใส่เหรอ
วางแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายวักก่อนนะ